เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมทุกคนครับฟังทางนี้เลยสำหรับสายเติมเกมนะครับที่กังวลว่าแบบเอ้ยกลัวว่าไปเติมกับเพจนู้นเพจนี้แล้วจะโกงหรือเปล่านะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเครดิตเพียบเลยนะครับนะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองอีกนะครับเพื่อนๆโหแล้วก็เติมง่ายๆมากๆเลยเพียงแค่ทักเข้าไปนะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือข้อมูลดีๆนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารครับสำหรับเกม Slime isekai Memories นะครับทุกคนทุกคนทราบไหมครับว่าตัวละครที่มันมีข่าวหลุดออกมาเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามันน่าจะเป็นข่าวจริงนะครับทุกคนพอดีมีหลายคนนะครับทักผมเข้ามาแล้วก็ส่งข้อมูลแคปรูปอะไรต่างๆนานามานะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมานะครับอ่ะสรุปแล้วข้อมูลนะครับผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวละครตัวใหม่ที่มันเหมือนจะหลุดออกมาเนี่ยมันมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันเลยนะแต่วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัวเดียวก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยน่าสนใจและทุกคนเนี่ยน่าจะสนใจเป็นที่อย่างมากเพราะน่าจะเป็นตัวละครตัวแรกนะฮะที่จะเข้ามาในเกมนะครับก็คือ veldora นะครับมังกร veldora ร่างมนุษย์นั่นเองนะครับหรือว่าร่างคนนั่นเองนะครับทุกคนอาจจะแบบโหถ้าใครไม่ได้ดูนี่ก็ยัง spoil นะโอเคแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าก็เป็น veldora ละกันร่างมนุษย์นะครับผมพูดอย่างนี้ละกันนะครับทุกคนอ่ะมันมีรูปหนึ่งครับที่น้องคนหนึ่งเขาส่งมาให้นะครับนี่เลยนะครับรูปนี้นะครับเป็นร่างแบบ custom นะฮะ costume ต่างๆนะครับของตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยช่องอะไรเนี่ยแอดลีจีนนะฮะลีกีนลีกีดนะฮะลีกีดแล้วกันนะอ่านผิดขออภัยนะครับทุกคนลีกีนนะครับผมบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเอ่อชอบแบบขุดแหล่งข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเกี่ยวกับภายในเกมระบบเกมนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะซึ่งผมเคยติดตามเขาอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยข่าวเขาจริงตลอดเลยนะก็น่าเชื่อถือได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยคือมันมี skill หลุดออกมาด้วยนะครับอ่ะ skill หลุดออกมานะครับก็คือภาพนี้เลยนะฮะเออภาพนี้นะครับท่านผู้ชมเขาบอก upcoming veldora นะฮะทุกคนก็ประมาณว่ามันจะเข้านะเป็น battle unit นะครับก็คือเป็นตัวละครนะครับไม่ใช่เป็น protection นะครับเป็นตัวละครนะอ่าเป็นธาตุมืดนะครับทุกคน type ธาตุมืดนะฮะธาตุมืดนะครับมาดู skill แรกกันเลยนะครับ Veldora C Releaser นะครับเป็นร่างมนุษย์นะครับ skill หนึ่ง Dragon Smash นะครับเป็นการโจมตีนะครับ combo damage นะครับอืมก็เป็น buff โจมตีนะครับทุกคนแล้วก็สามารถสร้างทำให้ท่าไม้ตายเนี่ยขึ้นไวนะครับอาจจะคล้ายกับ มิลิม พวกมิลิมลมอะนะครับทุกคน เออ น่าจะใช่อย่างนั้น น่าจะเป็นเหมือนมิลิมลมนะ พวกมิลิมมิลิมุลูที่มัน buff อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆมิลิมิลิม ขออภัยนะครับพูดติดขัดมากนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมมองไม่ค่อยชัดเลยอะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มันเหมือนมิลิมนะฮะ มิลิมลมนะ สกิลแรกค่อนข้างแรง buff นะครับ ส่วนสกิลสองนะครับ มาดูกันบ้างนะครับ เออสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการ debuff นะครับ ลด Critical Damage ของฝ่ายตรงข้ามนั้นในเวลา สาม turn เลยนะครับ น่าจะใช้สกิลไม่ค่อยหนักนะครับ สกิลนี้พลังสกิลไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ว่า debuff Critical เนี่ย โอ้โห รุนแรงนะ ถ้าเจอด่านที่เขาใช้ Critical เนี่ย หรือว่าอะไรเนี่ย เราใช้สกิลนี้ทุกคนลดได้เยอะมากๆ แล้วแถม สาม turn ผมมองว่าเก่งเลยทีเดียวนะ แค่สกิลแรกก็ปังแล้วนะครับทุกคน อืม โอเคสำหรับสกิลสามนะครับทุกคนมันก็ปกติเลยนะครับ Dark Attack นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ Normal Damage ครับท่านผู้ชม ก็เพิ่ม Attack ปกตินะครับ อันนี้ไม่พูดแล้วกันเป็น Secret Skill เนาะพูดไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเค มาดูในท่าไม้ตายกันบ้างครับท่านผู้ชม ท่าไม้ตายของ veldora ตัวนี้นะครับ อ่า เป็น ulti หมู่ครับ โอ้โห เป็น ulti หมู่นะ ก็คือโดนทั้งหมดในสนามเลยนะครับ ก็ สาม ตัวนะครับพูดซะยิ่งใหญ่เลยทั้งหมดในสนามนะฮะ ก็นั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเอา Awake เนี่ยน่าสนใจเลย มันจะเพิ่ม Attack Rate by หกเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ at start of turn นะครับทุกคน ก็จะมีการตั้งการ์ดสวนกลับอีกนะฮะ ถ้าอัพเอา Awake นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสกิลเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ารูปหรือว่าวิดีโอของสกิลเนี่ยยังไม่หลุดออกมาให้เราเห็นนะครับ แน่นอนว่ายังไม่หลุด แต่ว่าโครงสร้างตัวละครเป็นประมาณนี้แล้วก็น่าเชื่อถือได้เลยนะผมมองนะครับอ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่ตัวทางการยังไม่ได้ออกมา confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมมองว่ามันน่าจะน่าจะจริงนะครับ ดูจากข้อมูลนี้น่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลทุกแหล่งข้อมูลที่ส่งรูปภาพมานะครับ รวมไปถึงเจ้าของรูปภาพหรือว่าอะไรต่างๆด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆครับ สวัสดีครับ